ได้อืม เออ โอ้และเธอกลัวบอลเล่นบอลบอลเล่นทำไมกันต้องเข้าบอลไหมเขาเรียกว่าเข้าบอล จับ เออนั่นดูจังหวะไม่ถูกนั่นน่ะสิ อ้าว ออก อย่าไปจับนะเวลาเล่น ว่าจะมาซ้อมฟุตบอล อืม อืม คนคุณใหญ่ทำไมไม่ ตบเลยวะอืม อืม อ่าเปิด ดูไปเล่นไป ดูท่าเล่นเลย เออ อ่าเปิดได้สิ อุ้ยหวานเอ้ยยืนยืนโอ้โค้งตัวเข้าไปเตี่ยวขยับขา อืม เออลูกมันนิ่มมันก็จะเล่นไปมันเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ อืม มันต้อง ย่อรับดีๆเพราะมันลูกมันอ่อน อืม อ๋อเห็นไหม หนูหนูแพลวดูสิแพลว อืม อืม ไม่ข่มขู่เขาเลยเนาะไม่ข่มขู่เขาเลยเออ ไม่ข่มขู่เขาเลยเขาเขาจะกลัวนี่ อืม <laughs> อ่าขยับรับ ตั้ง บิว เออตั้งหนูเดี๋ยวแก้ไม่ได้เลยเห็นไหมอืม หนูออกกัดก่อนนี้ ลูกอ่อนจะเนาะเอออ่ะอืม อืมลูกลูกอ่อนมันต้องตีแรงกว่าปกติอืม อ้าว อือดูขบวนกระโดดยิงกระโดดยิงโอ้ <laughs> กูไม่เคยสอนอะไรยายบิวกระโดดตึ้ง มองลูกย่อรับก็ตีแบบนี้น่ะ ดันแรงเพิ่มหน่อยเพราะว่าลูกมันอ่อนอืมย่อปั๊บให้มันถึงเข้าไปช่วย อืม อืม เอาดูยายแพรวสิแพรวเพิ่มความแรงเลยลูกมันอ่อนอืม อืม เออ ออกไปเลยเออก้าวออกข้างนอกก็ได้อืม เออหนูเร็วอืมตำแหน่งหน้าที่ของเจ้าของ เอา เอาจีจ้าดูสิ โอ้ เฮ้ยแย่งกันอีกเอออืมตั้งให้มันได้อืมพอตั้งไม่ได้ปั๊บมันเกะกะไงมัน ไม่รู้ว่าใครจะเล่นเห็นไหม
ต้องเอา พวกนี้ออกนะครับ
อืม มันชนมันก็ถือว่าเสีย เออ อู้อู้
ไหนคนไหนจะวิ่งสิบรอบ
อืม
คนนี้ปะ ได้วิ่งแน่แหละ
อ่าเตรียมรับจับสวยๆอืม ตั้ง เร็วดู เอ้ย จับเร็ว ดัน เอออะไรดูให้จอดอืม เออกันแหละกูที่ เฮ้ยดูลูกว่าอู้ออกัส มือลอยอะไรวะอืม อยู่ตรงกลางกันแหละหันไปลูกไปทางไงก็มองไปตามลูก อืม ใครจะบิวนี่ ดูจะได้สักกี่ลูกจะบิวเอาโชว์ความแรงก่อนเลยอืม ออกไปเออนั่นแหละไม่ได้ใส่รองเท้าด้วย เห็นไหมหมดแรงเลย อืม
เอาความ